ดูเหมือนว่าครึ่งทางแรกของเกมการชก เราจะอึดอัดแล้วก็ดูเสียเปรียบบรรยากาศต่างๆ
ใช่พี่
ด้วย
ใช่พี่
รู้สึกไงมั่งเทคนิคต่างๆ ที่ได้มาแล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์ทำให้เราชนะในวันนี้คืออะไรบ้างครับ
ตามมาต่อยกที่สี่ครับปล่อยตัวยกที่สี่เล็ก ถ้าหากวันนี้พลิกชนะหลังขาวได้แบบสวยๆครับ ชนะแบบไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องสวยก็รับไปเลยครับหนึ่งแสนบาท ฉีดยาเข็มใหญ่ๆครับลูกนี้ หนีไม่ออกก็ต้องสู้หวังจะขย่ำอุ้ยเข่าขวายัดไปก่อนครับต่อครับ จิ้มหมัดซ้ายยัดเข่าขวาเติมหลังขาวเดินต่อครับ โอ้ย
สวัสดีครับ GSV Backstage ครับเกาะติดหลังเวที EP นี้ครับอยู่กับนักชกที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของฉายาซ้ายดูไบครับ กลับมาภาคนี้สวยสดงดงามแจ่มจรัสเรืองแสงเหลือเกินครับ ทักษิณเล็กดีเอ็นมวยไทย ล่าสุดครับพลิกเกมเอาชนะคะแนนรังขาววอสังประภัยครับในการชกเป็นคู่เอกศึก Muay Thai มรดกคนไทยครับที่เขากระโดงสเตเดียมจังหวัดบุรีรัมย์บนเวที แฟนมวยก็คงเห็นไปแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศการชกการต่อสู้กันนะครับด้วย เขาเรียกว่าความไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันหลังเวทีนะครับ ว่าเจ้าตัวมีความรู้สึกอย่างไร กับเกมการชกที่เพิ่งผ่านพ้นลงไป แล้วก็ได้เงินรางวัลอาชีพจากพี่น้องแฟนมวย 150,000 บาท โอ้โห สุดยอดมากอ่ะสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แสนห้า
ครับพี่
โอ้โหเอาไปทำอะไรเนี่ยอาชีพ
ไม่รู้ครับพี่
ไม่รู้เนาะ
ครับ
เมื่อกี้ตอนเดินลงจากเวทีเห็นเข้าไปขอบคุณเสี่ยโบ๊ท
ครับ
อ่ะทำไมถึงมี moment แบบนี้ครับน้อง
ก็ขอบคุณที่จัดจัดชกครับพี่เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้ผมก็เข้าใจนักมวยหลายคนอยากชกอยากชกครับ
อืมอืม ครับ
แต่ว่าก็เป็นไปตามที่เพชรยินดีเขาอันเนี้ยพี่
อืม ขอบคุณสำหรับโอกาส
ออก ใช่ครับ
ที่ให้เราได้มาโชว์ตรงนี้อ่ะพูดถึงเกมบนเวทีหน่อยเป็นไงน้อง ต้นๆเนี่ยดูเหมือนว่าครึ่งทางแรกของเกมการชก เราจะอึดอัดแล้วก็ดูเสียเปรียบบรรยากาศต่างๆ
ใช่พี่
ด้วย
ใช่พี่
รู้สึกไงมั่ง
ก็เขาเขาสูงครับพี่แล้วก็
อืมอืมอืม
ที่เราซ้อมกันมาจังหวะขวางแล้วก็คือแบบพอขวางแล้วก็น้องเขายกแทงคือคว่ำคว่ำหมดเลยครับ
อืมอืม
คือกันไม่อยู่ครับพี่เพราะว่าเขาสูง
อืม ครับผ่านไปสี่ยกสถานการณ์ดูเหมือนว่าเราก็ยังไม่ได้เปรียบ
ใช่ครับพี่
อ่ะที่ที่ที่สนามมวยอะนะ
ครับ
แม้ว่าแฟนมวยหลายคนอาจจะมองเฮ้ยดูทีวีดูว่าอาวุธเราก็ดูไม่เสียเปรียบ แต่ว่าสถานการณ์มันไม่ได้เปรียบจริงๆเรารู้สึกยังไงคิดยังไงตอนนั้น
ผมคือจริง ๆ ผมส่วนเดิมผมผมดูราคาไม่เป็นครับ ก็คือผมพี่เลี้ยงสั่งไง
ครับครับ
ผมก็ต้องตามที่พี่เลี้ยงบอกครับผม
อืม ก็คือชกตามเกมที่พี่เลี้ยงวางเอาไว้
ใช่ครับ
วันนี้เห็นเทรนเนอร์เกย์เทรนเนอร์ระดับโลกเลยอาติวเข้มเราด้วย เพราะว่าเป็นคน train ให้กับเรา
พี่ใช่ครับ
ที่ขุนศึก Muay Thai จังหวัดกระบี่
ครับผม
เทคนิคต่างๆ ที่ได้มาแล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์ทำให้เราชนะในวันนี้คืออะไรบ้างครับ
คือพี่พี่เกเคี่ยวครับเคี่ยวมากครับ
ครับอืม
ครับ ผมก็คือแบบ
เข้มงวดมากในเรื่องระเบียบวินัยการซ้อม
ใช่ ใช่ครับผม
ทุกอย่างต้องเป๊ะหมด
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้ภาพที่เห็นบนเวทีเราแข็งแกร่ง
ครับผม
วันนี้ถือว่าพิสูจน์อีก
ครับ
หนึ่งบทผ่านไปแล้วก็คือการผ่านมวยเข่า
ครับพี่ ครับผม
ใช่ไหมก่อนหน้านี้แฟนมวยก็รู้กันดี เอ้ยทักษิณเล็ก แพ้มวยหมัดแพ้มวยเข่า
ครับผม
ผ่านมาทั้งสองสไตล์แล้ว
ครับผม
ทั้งมวยหมัดทั้งมวยเข่ามาถึงตรงนี้แล้วมีความมั่นอกมั่นใจแค่ไหนครับในศักยภาพของตัวเองตอนนี้ว่าจะสามารถเดินต่อไปในเส้นทางมวยได้
ก็ผมก็ขอทีละทีละไฟต์ครับพี่ก็อยากคือเป้าหมายเป้าหมายมีอยู่แล้ว แต่คือผมแบบอยากไปทีละขั้นทีละขั้นครับ
อืมอืม
ครับผม
รายการมวยที่จังหวัดบุรีรัมย์เราคิดว่ามันทำให้วงการมวยมันกลับมาคึกคักหรือว่าสามารถเดินหน้าต่อได้ไหมในในมุมมองของเราครับ
ก็เดินเดินหน้าต่อได้ครับพี่ครับเพราะว่ามวยเป็นศิลปะประจำชาติครับ
อืม อืมการที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้เรารู้สึกว่าส่งผลในด้านไหนมั่งครับกับวงการมวย
ก็ทำให้นักมวยมีมีรายได้มีรายได้แล้วก็ได้เคลื่อนไหวได้นำเงินตรงนี้ไปจุนเจือครอบครัวครับครับผม
อืมในส่วนของเราได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับน้อง
ที่โควิดแล้วพี่
ใช่ครับที่ไม่มีรายการเลยอ่ะ
ก็ ผลกระทบผลกระทบก็ไม่ไม่ได้ชกพี่แล้วก็ไม่ไม่ได้ชกก็ซ้อมซ้อมแบบซ้อม
ซ้อมไปวันๆไม่มีเป้าหมาย
ใช่ครับพี่ไม่มีไม่มีเป้าหมายครับใช่ครับ
อ่าพอบุรีรัมย์รับหน้าเสือจัดกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยเข้ามาเป็นแม่งานในการแข่งขันทำให้มวยมันได้เดินได้
ครับ
เราก็ได้มีอาชีพ
ครับพี่ใช่ครับ
ลำบากไหมช่วงโควิด
ก็ลำบากลำบากครับพี่
อืมอืมอืม
ก็รู้คุณค่าเงิน
อ่ะอยากจะพูดอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนรายการมวยนัดนี้หน่อยครับน้อง
ก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมครับ เสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีครับที่ทำให้มวยนัดนี้ทำให้บุรีรัมย์ได้จัดมวยขึ้นมาแล้วก็ให้ผมได้มาชกครับ แล้วก็ขอบคุณขุนศึก Muay Thai อ่าวนางกระบี่ครับ ที่ให้ผมไปเก็บตัวซ้อมแล้วก็ Elite Fight Club ที่หัวหินครับที่ให้ผมไปเก็บตัวซ้อมเหมือนกันครับครับผมก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตามเชียร์ครับ
อืมอืม ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของซ้ายดูไบครับ ทักษิณเล็ก ดีเอ็นมวยไทยกลับมาภาคนี้นี่ต้องบอกว่าได้กลับมาเฉิดฉายบนพื้นที่ของเขาอีกแน่นอนแล้วครับ เพราะว่าฟอร์มล่าสุดอย่างที่เห็นกันไป โอ้โห ต้านความแข็งแกร่งของรังขาวได้แบบสุดยอดมาก แล้ววันนี้ก็คว้าชัยได้สำเร็จ
ครับพี่
รอติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักชกคนนี้ครับทักษิณเล็กดีเอ็นมวยไทยครับ ภาคนี้รับรองว่าไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังนะครับ แล้วก็ฝากแฟนมวยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe GSV Channel ครับ ช่องที่จะโปรโมทวงการมวยไปด้วยกัน วันนี้ขอบคุณน้องชายมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากครับ.
ๆครับสวัสดีครับ